นี่นะคะรีวิว 39,000 บาทนะคะรีวิว 39,000 บาทกำลังจะไปทำเบรกนะคะ อันนี้เราก็ทยอยนะคะทยอยเอารถออกมาทำนะคะ นี่นะคะ 39,000 บาทใครสนใจทักมาได้นะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเอารถออกมาทำนะคะ1คันนะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะราคา 39,000 บาทนะคะราคา 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เอาเครื่องทดลองระบบนะคะไม่ได้รวมเครื่องนะคะราคานี้ราคาเฉพาะโครง 39,000 บาทนะคะ เราก็มีการเช็คให้นะคะ นะคะ นะคะ ชุดเบรกนะคะ ชุดเบรกเช็คระบบให้นะคะชุดเบรกเช็คระบบให้ นะคะ เกียร์ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะคะน้ำมันเกียร์แล้วนะคะจะพูดน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วนะคะ นะคะ ใครนะคะที่ต้องการหารถไว้ใช้งานนะคะขนหญ้านะคะหรือขนอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็สอบถามได้นะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะราคานี้คือแบบนี้เลยนะคะไม่มีเครื่องอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ